บ้างจ๊ะ หายไวๆนะจ๊ะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเสร็จงานจาก The Standard นะครับ เป็นเวลาทุ่มกับครึ่งนะฮะ แต่ว่าจะพาทุกคนไปเยี่ยมผู้ป่วยกันนะครับ พอดีคุณเบนเรวิป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลครับ วันนี้ก็เลยจะต้องไปเยี่ยม แล้วก็จะไปนอนเฝ้าคนป่วยสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าอาการเป็นยังไงครับ ถึงโรงพยาบาลแล้วครับตอนนี้ ใส่แมสซะหน่อย เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลเนาะ มีผู้ป่วยมีอะไรอย่างเงี้ย save ตัวเองนิดนึงครับ สัมภาระเยอะนิดนึง เสื้อผ้าที่จะมาเฝ้าไข้อยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กมาด้วย ทำงานครับ คนป่วยเป็นไงบ้างจ๊ะ <laughs> ทำอะไรอยู่อ่ะ นอนดูซีรีส์
ใช่จ้ะ
เว้ยป่วยเป็นอะไรอ่ะ
ป่วยใจ
ได้ เดี๋ยวพี่รักษาเองนะ
ขอข้าวไว้ให้ด้วยนะ
อุ้ยดูสิทุกคน ขนาดเขาป่วย เขายังมีน้ำจิตน้ำใจในการสั่งอาหารไว้ให้ ว้าว ขอบคุณค่ะ
ข้าวขาหมูคากิแน่นๆ
น่ารักมาก ทำไมยังเป็นห่วงคนที่ไม่ป่วยได้งงมาก เธอป่วยนะ เธอต้องดูแลตัวเองสิ
น้องอิ่มแล้วไง
ดูซีรีส์จบไปกี่ตอนแล้ว
จะจบแล้วตอนที่เก้าแล้วตอนสุดท้ายแล้ว
เธอดูไม่รอฉัน
ก็รอพี่ก็คงไม่ดูสักทีอะ
กินข้าวดีกว่า และนี่คือที่นอนของเราในคืนนี้ So far so good พี่ต้องนอนเฝ้าน้องจริงๆเหรอคะ
จริงค่ะ
แต่พี่เต็มใจนอนจ้ะ พี่เต็มใจเฝ้านะจ๊ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจหายไวๆ
ห้ามบ่นปวดหลังนะ
หายไวๆนะจ๊ะ
<laughs> ห้ามบ่นปวดหลังนะ
หายไวๆนะจ๊ะ ตกลงเป็นโรคอะไร บอกคุณผู้ดูหน่อยสิ ที่มานอนโรงพยาบาลเป็นโรคอะไรครับ
เป็นไซนัสเนี่ยเสียงยังบี้อยู่เลย คุณหมอก็เลยให้นอนสองคืน นี่ก็คืนที่สองแล้ว
อาการมันเป็นยังไงครับไซนัส
ก็มันเริ่มจากการที่เป็นหวัด พอเป็นหวัดแล้วก็มันเหมือนแบบมันไม่หาย มันก็เลยลามเป็นไซนัส ซึ่งเบนอะเป็นไซนัสอยู่แล้ว ปีละครั้ง <laughs> จะว่าอย่างนี้แหละ แบบเหมือนมาเยี่ยมชมอะกลัวเราเหงาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาทีเราต้องใช้เสียงไง ซึ่งปกติอะคนที่เป็นไซนัสอะมันต้องใช้เวลาสองอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์มันถึงจะหายเอง แต่อย่างเราอะเป็นนักแสดงเราต้องใช้เสียง <laughs> ซึ่งหนึ่งอาทิตย์มันไม่ทัน ก็เลยต้องแอดมิดเพื่อที่จะมารับยาฆ่าเชื้อ เพื่อที่ให้มันหายเร็ว
แล้วตอนนี้คือใกล้จะหายหรือยังคะ
ๆ หมอบอกว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะออกโรงพยาบาลได้แล้ว
Very good หายไวๆนะจ๊ะ
โอเค ขอบคุณนะคะมานอนเฝ้าด้วย
บาย ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ รักษาสุขภาพครับ